ก็มาถึงคันดำนะครับ ก็มีอาการน้ำเข้าเครื่องนะครับ ของเก่าก็ประมาณนี้ครับ ลูกปืนไม่ใช่ของแท้นะครับ แล้วก็มีอาการน้ำเข้าเครื่องซีลรั่วนะครับ เราก็ทำการเบิกชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมปั๊มน้ำเบิกศูนย์นะครับ มีใบพัดมีซีลโอริงประเก็นต่างๆนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ เป็นนมนะครับ แบบนี้เลยตามภาพนะครับ พอถ่ายออกมาแล้วนะครับ เราก็ทำการใช้น้ำยาฝัดชิ่งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สตาร์ทอุ่นเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาก็ใสๆแบบนี้เลย ก็ทำการล้างเครื่องนะครับ
อ่าคันนี้ก็ไล่น้ำเรียบร้อย
เดี๋ยวเราทำการประกอบชุดสีแล้วก็ส่งงานได้ขอบคุณครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้าน แปดแปด คนทำป้ายนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสติกเกอร์ให้ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ